สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะมาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพอากาศและก็สภาพหัวใจกันนะคะวันหยุดที่ผ่านมาดูแลตัวเองกันดีไหมนะเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 15 มกราคมมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาโดยภาคเหนือและภาคอีสานนะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลก็จะเย็นชื่นใจในตอนเช้าค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ช่วงนี้ฝนน้อยลงแต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นได้ทางตอนล่างของภาคนะคะจากนั้นค่ะในช่วงวันที่ 15-19 มกราคมคาดว่าอากาศจะอุ่นขึ้นค่ะและทางด้านตะวันตกของภาคเหนือนะคะก็อาจจะมีฝนด้วยแต่ช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันดีกว่าค่ะ พบว่าวันพรุ่งนี้ที่ภาคเหนือนะคะอากาศยังหนาวเย็นค่ะโดยเฉพาะที่ตอนบนของภาคแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าด้วยต่ำสุดที่แม่ฮ่องสอน 13 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานค่ะอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางๆในตอนเช้าต่ำสุดที่จังหวัดเลย 16 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกเย็นตอนเช้าแล้วก็มีหมอกบางๆด้วยต่ำสุดที่นครสวรรค์และสระแก้ว 18 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ 19 องศาสูงสุด 32 องศาค่ะเช่นเดียวกับฝั่งอันดามันนะคะที่มีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดที่จังหวัดระนอง 20 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะกลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลอากาศก็เย็นๆนะคะแถมมีหมอกบางๆยามเช้าด้วยอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 35 องศาค่ะ ขณะที่สถานการณ์ฝุ่นวันนี้ลดลงไปอีกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ยังมีกรุงเทพที่เกินค่ามาตรฐานค่ะโดยสูงสุดอยู่ที่เขตคลองสามวาและเขตหนองแขมค่ะ 60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่นอกจากทั้งสองเขตนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบึงกุ่มค่ะหนองจอกทวีวัฒนาประเวศบางบอนคลองเตยลาดกระบังคันนายาวและภาษีเจริญส่วนใหญ่ค่าฝุ่นจะอยู่ระหว่าง 51-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งแนวโน้มสถานการณ์ฝุ่นจะดีขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 16 มกราคมเลยล่ะค่ะเพราะอากาศจะเปิดมากขึ้นแต่ก็คาดว่าจะไปสะสมเยอะอีกครั้งในช่วงวันที่ 17 มกราคมนู่นเลยช่วงต้นปีแบบนี้สุธิดารู้นะว่าหลายคนรอจังหวะที่จะออกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อแก้ปีชงกันใช่ไหมล่ะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการออกไปไหว้แก้ปีชงแบบนี้ก็ช่วยลดฝุ่นได้เหมือนกันเพียงแค่เราลดการจุดธูปเท่านั้นเองค่ะการไม่จุดธูปไม่ได้ทำให้ความศรัทธาของเราลดลงนะคะแต่กลับจะช่วยลดฝุ่นแล้วก็ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นอย่างแน่นอนว่าแต่ ปีชงต้องทำบุญแต่ถ้าปีนี้หลงรักคุณผู้ชมต้องทำยังไงอะคะแล้วกลับมาพบกับสุธิดาพยากรณ์และปอปากมลเนตรได้ในลมฟ้าอากาศทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย